เฮียเป๊กเฮียเป๊กช่วยแนะนำร้านตู้เค้กที่มีตู้เค้กฐานสแตนเลสสูงสามชั้นและไฟสี warm กว้างเมตรห้าสิบให้หน่อย
สวัสดีครับ พบกับเฮียเป็กเม่งซินเครื่องเย็นขายตู้แช่ทุกชนิด ร้านเราอยู่จังหวัดกาญนะครับ เลยโลตัสกาญจนบุรีมา ห้าร้อย เมตร มาไม่ถูกโทรหาผมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า หก สาม แปด หก ห้า ครับผม
รีวิว ตู้แช่เค้กทรงเหลี่ยม กว้าง หนึ่งเมตรห้าสิบ ลึก เจ็ดสิบ สูง หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร อุณหภูมิภายใน สองถึงแปด องศา เป็น digital control ละลายน้ำแข็งที่คอยล์เย็นอัตโนมัติ แฟนคอยล์กระจายความเย็นได้ทั่วถึง มีล้อเลื่อน เพิ่มความสะดวก สี warm ครับ โชว์เค้กได้สวยครับ ซื้อได้ที่ร้านเม่งซินเครื่องเย็น เลยโลตัสกาญจนบุรีมา ห้าร้อย เมตร มาไม่ถูกโทรหาผมเลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า หก สาม แปด หก ห้า ใครมาดูคลิปนี้ขอให้เฮงรวยๆกันทุกคนนะครับ โดยเฉพาะลูกค้าครับ รวยสองเท่า พ่อค้าก็พอได้ครับ ใบนี้มีเจ้าของแล้วครับ ส่งวัดไร่ขิงครับผม